ทำไมต้องพัก พักหรือไม่พัก แบบไหนผอมกว่ากัน บางคนอาจคิดว่า การออกกำลังกายแบบเยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งผอมใช่ไหมคะ การที่ออกกำลังกายแบบหักโหมมากเกินไป มักทำให้เราเห็นผลช้าลงนะคะ เนื่องจากร่างกายล้า แทนที่จะออกแรงได้เต็มที่ กลับออกแรงได้ไม่เต็มที่ เพราะเหนื่อยสะสมมาเป็นเวลานานๆ ยิ่งถ้าหากเป็นคนเน้นแต่ออกแบบ cardio เวทไม่แตะเลย ก็จะยิ่งเสียมวลกล้ามเนื้อค่ะ การเผาผลาญไขมันก็จะช้าลงไปอีก การออกกำลังกายให้เห็นผลได้ชัดเจน อย่าลืมว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณนะคะ เวลาออกก็ควรออกให้เต็มที่ ต่อให้จะเป็น 30 นาที ก็ขอให้เป็น 30 นาทีที่มีคุณภาพที่สุด และก็อย่าลืมพักผ่อน นอนให้เพียงพอ คุมอาหารให้ถูกต้อง แค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ